โอ้ รากเยอะมากเลยนะครับ เปียกมะพร้าวไปทับตาไอเนี่ยครับหินภูเขาไฟเพออะไรก็เปียกมะพร้าวนะครับ ให้น้ำไหลผ่านไปเลย ถ้าพวกดำๆมันจะออก อี พี นี้ผมจะพามาดูรากของ monstera aurea นะครับ ก็อันนี้ผมทำการอบไว้ สองเดือนแล้วนะครับ ก็ผมจะทำการเปลี่ยนนะครับวัสดุ พอดีก่อนหน้านั้นอ่ะผม ไม่ได้แช่ไอ้กาบมะพร้าวแช่ไว้อยู่ แต่แช่ไว้ล้างไม่สะอาดนะครับ ก็ผมจะทำการเปลี่ยนนะครับ ดินใหม่แล้วก็ทำการอบต่อนะครับ แล้วต้นที่ผมทำการเปลี่ยน ที่มันไม่งอกนะครับ สองเดือนอีกต้นหนึ่งอ่ะ ตอนนี้งอกมาแล้วครับ ก็ ผมต้องเปลี่ยนต้นนี้ต่อนะครับ เพื่อทำการ ให้มันงอกไวนะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนวัสดุนะครับ ใหม่ เพราะว่ามันสองเดือนละ ต้นที่ผมเปลี่ยนไปอ่ะ มันงอกแล้ว เดี๋ยวอีกสักสองอาทิตย์เดี๋ยวผมถ่ายวิดีโอให้ดูครับ พอเปลี่ยนวัสดุปุ๊บมาเลยครับ แล้วต้นนี้ ทำการเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้เพอร์ไลเยอะหน่อย ก็ไอสูตรที่ผมเพาะเนี่ย ผมไม่ได้มีหินภูเขาไฟนะครับ มีแต่เพอร์ไลสเปกมอส แล้วก็กาบมะพร้าว ผมเลยจะทำการเปลี่ยนนะครับ อาจจะทำรากไว้อยู่นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจ นะครับ เพอร์ไลทั้งนั้นเลย มันไม่มี ไอ หินภูเขาไฟ ผมเลยก็ต้องเปลี่ยน แต่ถามว่ารอดไหมยังไงก็รอดนะครับ โอ้ รากเยอะมากเลยนะครับ นะครับ มันเหมือนแบบ เปียกมะพร้าว ไป ไปทับ ตา ไปทับยอดนะครับ ไม่ทำให้ ดันออกมาไม่ได้ นะครับ ราก แต่แฉะมาก นะครับ ก็สไตล์ผมนะครับ ก็ไอเนี่ยครับ หินภูเขาไฟเพอร์ไลก็เปลือกมะพร้าวนะครับ หินภูเขาไฟเบอร์หนึ่งเบอร์สองนะครับ ตอนนี้ก็ทำการผมจะทำการรดน้ำแล้วก็ อบต่อประมาณเดือนสองเดือนนะครับ อันนี้ผมจะเอายอดออกมา เราจะได้สังเกตได้นะครับว่างอกไม่งอกนะครับ ตัวนี้ พอดี เหมือนแบบ ปลายไปโดน ไปโดนไอ้เปียกมะพร้าวทับไว้ ไม่ทำให้มัน ไม่ทำให้เขาเรียกว่าอะไร แทงออกมาได้นะครับ ตอนนี้ผมใช้เวลาในการอบนะครับ ประมาณอยู่สองเดือน สองเดือนครึ่งแล้วแหละ หลังจากผมเปลี่ยนวัสดุปลูกแล้วนะครับ เรามาทำการรดน้ำและทำการอบต่อนะครับ นะครับ ล้างไปเลยนะครับ ให้น้ำไหลผ่านไปเลย แป๊บนึงนะครับ นะครับ ล้างไปเลย ให้น้ำไหลผ่านไปเลย ไอ้พวกดำๆมันจะออกไปนะครับ วัสดุ นะครับ มันจะสะอาดมากและน่า นะครับน้ำ ก็ถ้าไม่อบก็ได้นะครับ ตอนเนี้ยพอดีผมไม่ได้อยู่ห้อง ผมก็ต้องทำการอบ ผมไม่ได้ดูแลนะครับ ผมต้องไม่ได้ดูแลก็ง่ายที่สุดเนี่ยครับ คือการอบนี่แหละครับ อบต่อนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะไม่ถึงเดือนนะครับ ต้องดูว่ามันงอกไหม ถ้ามันงอกปุ๊บก็ อะไรครับ ไม่ถึงเดือนหรอกก็เอาออกได้ ออกมาด้านนอกได้ ออกจากถุง ต้องดูตาอีกทีนะครับ ใครอยากรู้ผลการทดลองที่ผมทำการนี้นะครับ ก็กดติดตามไว้นะครับ ก็นำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ ง่ายๆในการเพาะพันธุ์ ไอ้ monstera aurea นะครับ ม่อนเหลือง นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะทิ้งไว้แบบนี้นะครับ ที่ ข้อควรระวังนะครับ ก็ ห้ามเอาตากแดด เอาไว้ที่ที่มีแสงนะครับ หรือว่าหลอดไฟก็ได้ หรือว่า ภายใต้หลังคาบ้านก็ได้นะครับ ยังไงใครอยากรู้ว่าต้นนี้เป็นยังไงบ้างก็กดติดตามไว้นะครับ ก็วันนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ